ครับใครที่ยังไม่ได้ไปนะครับคุณผู้ชมครับสามารถไปกันได้นะครับโดยงานนี้นะครับก็จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับของกินต้องบอกว่ามีให้เลือกแบบจุใจมากเลยทีเดียวนะครับไปก่อนเวลานะอย่าเผื่อเวลานะครับคุณผู้ชมครับเออขอเผื่อเวลาไปด้วยนะครับเพราะว่าของเนี่ยหมดเร็วมากๆนะครับมาดูอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่งานกาชาดนะครับที่จังหวัดพังงาครับต้องบอกว่าชาวพังงาเองเนี่ยก็ได้มีการพร้อมใจกันสวมใส่ชุดเคบายาเช่นเดียวกับเหมือนกับชาวภูเก็ตนะครับในการเปิดงานประเพณีและงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เขาบอกว่าจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีครับแล้วก็ลุ้นรางวัลนะครับในการรับรถเก๋งถึงสามคันเลยครับ ที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดพังงาครับนายไพรัตน์เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้เป็นประธานเปิดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดพังงา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอนนายบัญชาธนูอินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากต้องบอกว่างานนี้ครับจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับและจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สิบ วัน สิบ คืนและอย่างที่บอกครับว่าก่อนพิธีเปิดเนี่ยก็ได้มีขบวนนะครับเดินแถวเข้าแถวนะครับจากทุกภาคส่วนครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับทั้งเด็กๆและก็สาวๆรวมไปถึงผู้สูงอายุเนี่ยต่างพร้อมใจกันนะครับสวมใส่ชุดเคบายาครับเข้าร่วมงานเป็นการสร้างสีสันให้กับงานนะครับในการฉลองการที่วัฒนธรรมการแต่งกายเคบายานะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโกและบนเวทีเองเนี่ยก็มีการแสดงนะครับทางวัฒนธรรมที่มีวัฒนธรรมถิ่นเพอรานากันหรือว่าเคบายาเนี่ยที่มีการบอกเล่าเรื่องราวของชาวพังงาในอดีตด้วยครับ
ในงานมีการออกร้านมัจฉากาชาดเพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมาย มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และของท้องถิ่น การประกวดหนูน้อยกาชาด การเดินแบบผ้าไทยการกุศล การแสดงของเยาวชนนักเรียน ศิลปินนักร้อง การจัดนิทรรศการ การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าชุมชน ของดีเมืองพังงา และอื่นๆ ส่วนคืนสุดท้ายจะมีการออกรางวัลสลากกาชาด สมนาคุณลุ้นเป็นเจ้าของรางวัลใหญ่รถยนต์ถึง สาม คัน และยังมีรถจักรยานยนต์ สร้อยคอทองคำ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ
ขณะที่บริเวณสระมัจฉากาชาดในปีนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าทุกตลับเนี่ยได้มีการบรรจุรางวัลนะครับใหญ่นะครับเอาไว้หมดแล้วนะครับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาร่วมอุดหนุนกันได้นะครับทุกๆคนเนี่ยก็มีสิทธิ์นะครับในการตักมัจฉากาชาดอย่างเท่าเทียมในราคาใบละ ยี่สิบบาทเท่านั้นต้องบอกว่างานนี้นะครับรายได้เนี่ยเขาจะมีการสนับสนุนในการปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดพังงาและก็ภารกิจสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาแล้วก็เป็นการมอบคืนความสุขให้กับชาวพังงา ดึงดูดประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมงานนะครับร้านมัจฉากาชาดนะครับมีส่วนร่วมในการซื้อสลากกาชาดได้สัมผัสกับศูนย์ราชการจังหวัดพังงาที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเป็นสถานที่ของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับที่สำคัญก็คือเป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดพังงาที่สวยอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ